สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrs. Anna a Happy Lady ค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะคะ จากเมื่อวานแอนพูดถึงเรื่องการตรวจภายใน และก็การตรวจมะเร็งปากมดลูก และผลที่ได้รับมาแอนไม่มีเชื้อไวรัสมะเร็ง แต่ยังขาดข้อมูลบางตัวที่ยังได้ข้อมูลได้เซลล์ไม่เพียงพอ อาทิตย์นี้คุณหมอก็นัดแอนเข้ามาตรวจอัลตราซาวด์อย่างละเอียดเลยค่ะ ตอนนี้แอนจะมีคุณหมอ2ท่านแล้วนะคะ คุณหมอเจ้าของไข้เป็นผู้ชายค่ะ แล้วก็เพิ่มคุณหมออีกท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงสำหรับการดูเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอัลตราซาวด์ก็เช็คแอนอย่างละเอียดเลยค่ะ พอแอนเข้าไปตามนัดนะคะ แอนมีนัด 11:30 น. คิวแอนน้องพยาบาลก็มาเชิญแอนเข้าไปพบคุณหมอ คุณหมอที่เช็คแล้วก็มาคุยกันก่อนค่ะว่าเราจะยังไงงั้นคุณหมอก็ให้แอนไปพบคุณหมอผู้หญิงเพื่อที่จะตรวจอัลตราซาวด์พอเมื่อตรวจอัลตราซาวด์ช่วงตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดเลยนะคะ คราวนี้แอนตรวจกับคุณหมอผู้หญิง ก็เหมือนเดิมค่ะ มีน้องพยาบาล2ท่าน ก็ให้แอนไปรอในห้องอัลตราซาวด์แล้วก็เปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนอะไรเหมือนเดิมค่ะ กางเกงก็เป็นคว้านแล้วก็มีผ้าเอี้ยมข้างหน้าค่ะเหมือนเดิม เข้าไปก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นไปนอนรอบนเตียงเพื่อตรวจอัลตราซาวด์น้องพยาบาลก็จัดท่าจัดอะไรให้เรียบร้อยค่ะ คราวนี้เป็นคุณหมอผู้หญิงเข้ามา ก็เช็คอย่างละเอียดเลยค่ะ เข้ามาเช็คอัลตราซาวด์แอนคราวนี้คุณหมอเจอค่ะ เจอก้อนใหญ่1ก้อนแล้วก็ก้อนเล็กด้วย ก้อนเล็กอีกก้อนหนึ่งประมาณ2เซนค่ะ ตอนนี้แอนมีเนื้องอก2ก้อนแล้วนะคะ ครั้งแรกเมื่อประมาณเดือนที่แล้วไม่เจอก้อนเล็ก เดือนนี้เจอก้อนเล็กค่ะ เพราะว่าระยะเวลาห่างประมาณเดือนครึ่ง คราวนี้แล้วคุณหมอใช้เครื่องมือที่ละเอียดกว่า เช็คอย่างละเอียดก็เจอก้อนเนื้ออีกก้อนหนึ่งขนาด2เซนแล้วก็7เซน แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็เจอแอนจะมีเหมือนกับรูค่ะ ที่ใกล้ๆกับปากช่องคลอดเป็นเหมือนรูเหมือน space หรือเป็น hole อะไรค่ะ ใกล้ๆปากช่องคลอดจะเป็นคือดูแล้วไม่สวย คุณหมอไม่สบายใจ คุณหมอก็เลยให้น้องพยาบาลตามคุณหมอเจ้าของไข้แอนมา เพื่อที่จะมาดูว่ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาอีก ท่านจะได้ไม่ต้องเขียนอธิบายเยอะ ก็เลยไปเชิญคุณหมอผู้ชายเข้ามา หมอผู้ชายเข้ามาก็มาดูข้อมูลท่านก็ report กันภาษาแพทย์นะคะเขาก็คุยกัน ก็ดูรู้ว่ามีปัญหาแล้ว คุณหมอบอกว่าตรงเนี้ยเหมือนมันเป็นรู ซึ่งไม่รู้ว่ารูอะไร มันเป็น space อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นรูอะไรไม่รู้ แล้วก็เหลือเหมือนกับว่าผิวหนังตรงนี้มันจะหนาขึ้น ดูแล้วไม่สวยเลยอะไรเงี้ย ก็คงเขาก็คุณหมอก็กังวลกันแล้วค่ะว่าตรงนี้มันน่าจะไม่โอเคแล้วล่ะ คราวนี้ก็เลยบอกแอนโอเค หลังจากดูเรียบร้อยแล้ว คุณหมอผู้ชายก็ออกไป คุณหมอผู้หญิงก็เก็บทุกอย่างเลยนะคะ เก็บข้อมูล เก็บแม้แต่เสียง record อะ record เสียงของเจ้าเนื้องอกของแอนด้วยค่ะ กืด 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 แอนก็ได้ยินถามคุณหมอ คุณหมอเสียงอะไร บอกว่าเสียงเลือดค่ะ เสียงการเหมือนกับการไหลเวียนของเลือด เหมือนการเสียงของเขาอะค่ะ ที่การทำงานของเขาอยู่บอกโอ้เทคโนโลยีขนาดนี้เลยเหรอ เก็บข้อมูลทุกอย่างเลย บอกเออแอนก็สบายใจอย่างหนึ่งค่ะ คือว่าที่นี่เทคโนโลยีเขาล้ำค่ะ คือแอนไม่ต้องกังวลเลย คือหมออยากรู้อะไรหมอรู้ หมอเช็ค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 หมดเลยค่ะว่าอะไร แล้วเขาก็ดูกันอย่างละเอียดนะคะ คุณหมอผู้หญิงก็เช็คอย่างละเอียด ละเอียดเลยแบบให้แบบมั่นใจแบบโอเค ข้อมูลเราออกมาตรงนี้โอเค ค่ะ พอเมื่อเช็คเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลทุกอย่างพร้อมแล้วก็แอนก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ใส่ชุดปกติที่เรามาแล้วก็รอพบคุณหมอเจ้าของไข้ คุณหมอผู้หญิงก็เขียนข้อมูล แล้วก็ส่งเอกสาร แล้วก็ปริ้นข้อมูลปริ้นตัวอัลตราซาวด์ของเราออกมาค่ะ ว่าเรามีปัญหาอะไรอะไรอะไรเงี้ย เพื่อที่ให้คุณหมอผู้ชายดู เที่ยวนี้ละเอียดมากค่ะ ละเอียดกว่าครั้งก่อน จะมีข้อมูลมี เดี๋ยวแอนลงรูปให้ดูค่ะ ละเอียดมากจะมีเช็คจำนวนเช็คอะไรคือละเอียดปริ้นออกมาเป็นสีเป็นสันแล้วก็มีเสียงบอกในข้อมูลตรงนั้นเขาบันทึกเสียงของเจ้ามดลูกไว้ด้วยแล้วอะแล้วพอคราวนี้ก็หลังจากที่ไปนั่งรอแล้วคุณน้องพยาบาลก็เชิญไปพบคุณหมอเจ้าของไข้ ก็คุยกันว่าเราจะเอายังไงคุณหมอว่าซีเรียสแล้วนะซีเรียสแล้วนะคราวนี้ผมซีเรียสแล้วเราต้องผ่าตัดด่วนแล้ว เพราะว่าดูแล้วมันไม่สวยเลย เพราะว่าตรงนั้นตรงมันจะมีเหมือนลักษณะผิวหนังมันไม่ดีแล้ว ผิวมันไม่ดีแล้วอะครับเหมือนกับมันเป็นรูอะไรสักอย่างที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งมันไม่เอางี้แล้วกันเดี๋ยวตอนบ่ายจะมีคุณหมออีกท่านหนึ่งเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็ง ผู้เชี่ยวชาญอะค่ะจะมาตรวจภายในแอนอย่างละเอียดอีกครั้งจะมาดูว่าจะมาเช็คแอนแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อแอนส่องกล้องแล้วตัดชิ้นเนื้อแอนค่ะ ว่ายังไงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกที แล้วคุณหมอก็ให้แอนรอ ซึ่งตอนนี้คือส่องกล้องนี่คือเราไม่ได้คุยกันมาก่อนนะคะ คือหลังจากคุณหมอดูเห็นตัวปากมดลูกแอนแล้ว แล้วก็มดลูกแล้วคุณหมอไม่ happy ไม่โอเคแล้ว ก็เลยให้แอนอยู่รอคุณหมออีกท่านหนึ่งที่จะเข้ามาตอนบ่ายโมงค่ะ คุณหมอจากโรงพยาบาลสวนดอกจากเชียงใหม่อะค่ะ ท่านมาจากศูนย์ศรีพัฒน์คือผู้เชี่ยวชาญเป็นระดับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้อะค่ะ ซึ่งก็โอเคแอนก็ happy ตอนนั้นแอนก็ไม่รู้แล้วค่ะแอนก็ถามน้องพยาบาลน้องพยาบาลก็เลยบอกชื่อเลย search ดูว่าอ๋อคุณหมอก็ค่อนข้างเก่ง เพราะว่าก็มั่นใจค่ะว่าที่นี่ต้องเลือกคุณหมออันดับหนึ่งของเชียงใหม่ที่เรามีอยู่แล้วมาเพื่อดูแลคนไข้ตรงนี้แอนก็นั่งรอค่ะ ก็น้องพยาบาลบอกให้แอนไปรับประทานอาหารไปอะไรก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมัน เที่ยงจะเที่ยงแล้วอะค่ะแอนก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะบอกว่าคุณผู้หญิงต้องขึ้นมาประมาณเที่ยง50นะคะเดี๋ยวคุณหมอจะมาตอนบ่ายโมงค่ะไปหาอะไรกินที่ในที่coffee shop เล็กๆใต้โรงพยาบาลดีกว่าเนาะ ก็เลยคุณสามีก็เลยไปทานแซนด์วิชทานอะไรค่ะแล้วก็ซื้อขึ้นไปนั่งรอคุณหมอ ระหว่างที่นั่งรอคุณหมอไปก็บ่ายโมงคุณหมอก็เข้ามา พอคุณหมอเข้ามาก็มาตรวจแอน ก็เราก็เหมือนเดิมค่ะทำความสะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนกางเกงเหมือนเดิม น้องพยาบาลก็จัดท่า คือตอนนี้ขึ้นขาหยั่งนะคะตอนนี้แอนเท่ากับการผ่าตัดเล็กค่ะแอนก็ไม่รู้หรอกตัดชิ้นนี้แอนก็แบบเจ็บไหมเจ็บไหมก็โอเคไม่เป็นไรก็โอเคเอายังไงก็ยังไงมันถึงไหนก็ถึงไหนแล้วแบบเอาให้ดีที่สุดเพราะว่าก็คงจะเยอะอะค่ะคุณหมอก็คงจะกังวลแล้วอะว่ายังไง การตรวจปากมดลูกด้วยกล้องขยาย Colposcope ซึ่งจะมี กระจกที่มีเลนส์ขยายเพื่อดูปากมดลูกให้ชัดเจนขึ้นเป็นการส่องหาความผิดปกติจากผู้หญิงที่มี ผลทางเซลล์วิทยาที่ผิดปกติ และจะยืนยันความผิดปกติที่ปากมดลูกด้วยการส่องกล้องเพื่อจะเลือกตำแหน่งของปากมดลูกที่ผิดปกติเพื่อจะตัดชิ้นเนื้อเพื่อยืนยันตรวจทางพยาธิวิทยา และวางแผนการรักษาได้ถูกต้องเนี่ยค่ะน้องพยาบาลก็อันนี้มาให้อ่านก่อนแล้วก็เซ็น เอกสารเพื่ออนุญาตในการตรวจแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆค่ะคือแจ้งให้เราทราบก่อนที่จะทำการผ่าตัดเล็กตรงนี้นะคะการตัดชิ้นเนื้อ แล้วก็ให้เราเซ็นรับทราบค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็การตรวจนี้ประมาณ10,000กว่าบาทนะคะประมาณหมื่นที่น้องให้แอนเซ็นนะคะราคาประเมิน ก็ประมาณ10,000กว่าบาทก็โอเคก็เช็ค พอเข้าไปเช็ค ก็น้องพยาบาลก็ แอนออกมา น้องพยาบาลก็จัดท่าแอนก็ขึ้นไปเป็นเตียงขาหยั่งเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆคิดตามนะคะการตัดชิ้นเนื้อ ก็ขึ้นไปที่บนเตียงขาหยั่ง ขึ้นเป็นเตียงขาหยั่งแล้วก็น้องพยาบาลเขาก็จับขาแยกขาออกเอาผ้ามาปิดขาแอนไว้พันขาแอนไว้เหมือนรัดไว้ปิดไม่ให้ดูโป๊ค่ะแล้วก็ปิดเตรียมผ้าเตรียมอะไรจัดท่าแล้วก็บอกแอนไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงนะคะ พอคุณหมอเข้ามาคุณหมอก็สุภาพมากเลยค่ะคุณหมอท่านนี้แบบอธิบายละเอียดทุกขั้นตอนคือไม่ให้เรากลัวไม่ให้เราเขินไม่ให้กลัวเราอายตอนนี้ไม่อายแล้วค่ะตอนนี้รู้สึกแบบ แบบซีเรียสแล้วอะค่ะหมอแบบต้องผ่าตัดจะเจ็บไหมจะอะไรไหมจะอะไรแบบก็ตัดชิ้นเนื้ออะเนาะก็นึกในใจ ตัดชิ้นเนื้อในมดลูกมันคงจะเจ็บน่าดูเลยแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กำลังใจใจตัวเองไปค่ะ ก็ คุณหมอก็ ค่อยๆคุณหมอจะบอกทุกจุดเลยนะคะตอนนี้คุณหมอจะส่องกล้องนะคะคุณหมอจะใส่เครื่องมือนะคะคุณหมอจะใส่อุปกรณ์ชิ้นนั้นคุณหมอจะบอกหมดทุกอย่างทีละขั้นทีละขั้นค่ะให้เราคิดให้เราแบบไม่กลัวให้เราเข้าใจจะมีน้องพยาบาล2คนนะคะ น้องพยาบาลคนหนึ่งจะส่งเครื่องมือให้คุณหมอน้องพยาบาลอีกคนจะมาคอยปลอบคนไข้จะมาคอยจับแอนเพราะว่าแอนจะเริ่มเกร็งน้องเขาก็จะ ไม่ยกก้นนะคะ ไม่ยกก้นนะคะ ไม่เกร็งนะคะ คือเขาจะมาคอยปลอบมาจับมาอะไรไม่คือแอนก็ไม่กลัวเพราะว่าในระหว่างที่หมอทำไปแอนก็สวดมนต์ของแอนไปแอนก็สวดมนต์แอนก็จับภาพพระของแอนไปเพราะแอนก็ คือถ้าเกิดอะไรขึ้นแอนก็แบบแอนก็อยู่กับพระอะค่ะแอนก็แบบโอเคจนคุณหมอถามแอนเพราะแอนอยู่ในสมาธิคุณหมอถามแอนแอนไม่ยินคุณหมอถามว่า ผ่าตัดมากี่ครั้งแล้วครับ คือแอนอยู่ในโลกของแอนแล้วอะค่ะแล้วน้องพยาบาลก็มาถามแอนว่า คุณหมอถามคุณผู้หญิงว่าคุณผู้หญิงผ่าตัดกี่ครั้งแล้วแอนก็อ๋อค่ะๆๆก็คือต้องคือแบบแอนบอกเออแบบคือแอนก็ คือเราอยู่อีกจิตเราไปคือเราจับพระอยู่อะค่ะ <chuckles> คือก็คือหมอจะทำอะไรก็ทำไปทำอะไรก็ทำไปก็เออคือก็อย่างที่ครูบาอาจารย์แอนสอนก็คือหน้าที่ของหมอคือรักษาร่างกายส่วนหน้าที่ของแอนก็คือจับภาพพระไปแอนก็อยู่กับพระไปถ้าเป็นอะไรไปแอนก็ไปกับพระเลยแอนก็โอเคค่ะก็คือไม่กลัวก็คือแอนเป็นลูกพระก็แอนก็คือ จนคุณหมอถามแอนก็ไม่ได้ยินแอนก็โอเคๆเดี๋ยวน้องไปเอาค่ะผ่าตัด2ครั้งแล้วค่ะ ระหว่างที่คุณหมอสอดกล้องเข้าไปอะค่ะ ภาพที่เห็นมันก็จะมีภาพนะคะ กล้องก็เข้าไปในร่างกายแอนแล้วคุณหมอกล้องเข้าไปแล้วแอนก็จะเห็นภาพ ภาพที่ส่องกล้องเข้าไปก็จะเห็นมดลูกคือเราไม่เคยรู้ว่ามดลูกของเราหน้าตาเป็นยังไงอะค่ะ แต่คราวนี้แอนเห็นมดลูกแอนค่ะเป็นสีส้ม สีส้มสีส้มอ่อนๆส้มเรื่อๆค่ะแล้วก็จะมี เหมือนกับขีดเล็กๆเนี่ยค่ะตรงนี้คือปากมดลูกซึ่งมันเล็กมากขีดเล็กนิดเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับเพื่อนๆนึกถึงลูกโป่งสีส้มเล็กๆนะคะแล้วก็จะมีขีดนิดนึงขีดจิ๊ดนิดนึงค่ะนั่นคือมดลูกแล้วหมออ๋อมดลูกเหรอคุณหมอก็ส่องกล้องเข้าไปแอนก็ขยายก็โอ้เห็นขนาดนี้เลยเหรอเห็นชัดแล้วพอระหว่างที่คุณหมอจะใส่เครื่องมืออะไรไปแอนก็รู้สึกมวนท้องเหมือนแน่นๆอยู่แอนก็ไม่อยากดูละ แอนก็ปิดตาละปิดตานี่อยู่ในโลกของแอนละ แอนก็อยู่ในโลกของแอนไปแล้วอยู่กับพระของแอนไปปิดตาแต่รู้สึกว่าเจ็บ เจ็บไหมมันก็ไม่เจ็บมันไม่ได้เจ็บแป๊บๆอะไรอย่างนั้นมันเป็นรู้สึกเหมือนกันแบบจุก จุกเหมือนมีอะไรเข้ามาในท้องอะจุกเหมือนอาการแน่นแน่นก็แบบก็เกร็งแอนก็เกร็งแต่คุณหมอก็อธิบายทุกอย่างพูดแต่ละขั้นตอนขั้นตอนคือไม่ให้เรากลัวเราก็ได้ยินไปแล้วก็อาจจะคุณหมอสุภาพควรจะพูดเบาๆพูดแบบอย่างนี้อย่างนี้นะครับตอนนี้ผมทำงี้นะผมใส่เครื่องมือนะครับผมถอดเครื่องมือนะคะท่านจะอธิบายทุก step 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 ก็ไม่นานนะคะ คุณหมอ ตัดชิ้นเนื้อออกมาแล้วคุณหมอก็ค่อยถอดเครื่องมือบอกผมจะถอดเครื่องมือแล้วนะครับ ผมจะถอดแล้วนะครับตอนนี้ผมถอดแล้วนะครับท่านก็บอกไปแล้วก็พอถอดเครื่องมือเราก็ไม่เห็นภาพ ภาพที่อยู่หน้าจอก็หายไปแล้วค่ะเพราะเครื่องมือออกมาแล้วแล้วคราวนี้ พีคอีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณหมอบอกคุณหมอจะตรวจที่ทางช่องทวารด้วย หลังจากที่หมอเช็คหน้าท้องในช่องทวารแอนก็เอาแล้วตกใจแอนก็กลัวค่ะแต่เราคนอายคนเขินก็คือเราเองซึ่งคุณหมอคงตรวจมาเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหลายๆคนแล้วค่ะท่านก็เฉยๆของท่านแล้วแต่เป็นครั้งแรกในชีวิตของแอนนะคะที่ได้รับการตรวจมดลูกโดยการตรวจทางทวารด้วยว่าคุณหมอต้องตรวจหน้าท้องตรวจทุกอย่างตรวจคลำเพื่อจะคลำขนาดของมดลูกคันดูว่าเนื้องอกเนื้ออะไรมันจะมีตรงไหนตรงไหนอะไรความสะอาดเสร็จแอนก็ออกมานั่งรอคุณหมอ คุณหมอก็สรุปว่า ขนาดมดลูกอันปกติ เราเจอปัญหา ก็คือ ก้อนมดลูกเนี่ยค่ะ ไอ้ก้อนเนื้องอกเนี่ย มันมีขนาดใหญ่ ใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับ เหมือนกับคนท้องเลยนะ ค่ะ ลักษณะใหญ่เหมือนคนท้อง แล้วก็ ส่วน อะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ที่กลัวว่าจะเป็นมะเร็งที่ผิวหนังตรงนั้นมันผิดปกติ ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ใช่มะเร็ง ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไรน่ากลัวหรอกครับ แต่ว่าวิธีการรักษาของเราก็คือ เราต้องผ่าตัดโดยเร็วที่สุด คุณหมอคนที่3นะคะ คุณหมอท่านที่3ท่านก็สรุปว่าแอนต้องผ่าตัดโดยเร็วที่สุด ก็ โอเค เมื่อเราอย่างนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์ เราก็คุยกันอีกทีค่ะ โอเค ผ่าตัดก็ผ่าตัด คือไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ก็ น้องพยาบาลก็บอกแอนว่า คุณผู้หญิงคะ คุณหมอเจ้าของไข้ตอนนี้ขึ้นไปผ่าตัดข้างบนแล้ว ยังไม่ได้มาสรุปวิเคราะห์ให้คุณผู้หญิงเลย คุณหญิงจะยังไง แต่แอนก็บอกว่าให้ทำเรื่องยื่นเข้าไปบริษัทประกันอีกครั้งหนึ่ง แจ้งเรื่องที่จะผ่าตัดครั้งนี้เร็วที่สุด ประกันต่างวันนั้นแอนจ่ายอยู่ที่ 11,000 บาทประมาณนี้ค่ะ แต่แอนไม่รู้ว่าตรงนี้คือผ่าตัดเล็ก น้องพยาบาลบอกแอนว่าคุณผู้หญิงคะ ตรงนี้เป็นหัตถการ สามารถเบิกประกันของคุณผู้หญิงได้นะคะ เดี๋ยวน้องพยาบาลจะทำเรื่องเบิกให้นะคะ แอนก็ค่ะน้องพยาบาลทำเรื่องเบิกไป แล้วพอไปจ่ายที่การเงิน แอนก็บอกน้องการเงินว่า เบิกประกัน flash claim เลยได้ไหม น้องประกันเขาบอกว่าถ้า flash claim เลยพี่คุณผู้หญิงเนี่ยต้องรอ2ชั่วโมงนะครับ เพราะเราจะต้องประสานงานกับประกัน และจะแจ้งมา แอนก็บอกงั้นไม่ต้องละ งั้นเดี๋ยวพี่สำรองจ่ายไปก่อน แอนก็รูดการ์ดของแอนไป พอสัก2ชั่วโมงได้ แอนไปช้อปปิ้งซื้อของอยู่ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ น้องฝ่ายการเงินที่โรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งแอนบอกว่า คุณผู้หญิงครับ ประกันไม่สามารถ flash claim ได้ครับ คุณผู้หญิงต้อง ทำเรื่องยื่นเข้าไปในบริษัท ตอนนี้แอนก็แบบอะไรเหรอ ยังไงเนี่ย แอนซื้อประกันบริษัทนี้เพื่อที่จะ ดีลโดยตรงกับโรงพยาบาลนี้ เพราะว่าบริษัทนี้ ดูแลคนไข้ในเครือของโรงพยาบาลกรุงเทพ ก็ไม่สบายใจแล้ว แอนก็ไม่ happy แล้ว พอกลับมาถึงบ้านแอนก็โทรไปที่บริษัทเขาบอกว่าบริษัทประกันบอกทำไมเหรอให้พี่ทำยังไงพี่เป็นคนไข้ พี่เพิ่งผ่าตัดเสร็จให้พี่ต้องมานั่งปวดหัวกับบริษัทประกันของคุณทำไมไม่ flash claim ให้พี่เรียบร้อยล่ะคะ แอนก็แบบโทรไปก็ต่อว่าเขาอะค่ะ เขาก็บอกว่าในเคสของคุณผู้หญิง ซื้อประกัน ประกัน คือผู้หญิงคลำเจอก้อน ระยะเวลาใกล้เคียงกับ ระยะเวลา 140 วัน blah blah เขาก็พูดเขาไปก็บอกโอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ช่วยดำเนินเรื่องให้พี่ให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะ อาทิตย์ต่อมา น้องพยาบาลโทรมาบอกแอนนะคะว่า คุณผู้หญิงคะตกลงประกันให้คุณผู้หญิงสำรองจ่ายก่อนนะคะ แล้วก็มาเบิกทีหลัง แต่แอนก็คุยกับน้องเขาไปแล้วค่ะน้องที่เป็นตัวแทนแล้วก็หลายๆค่ะแล้วก็เคยโทรเข้าบริษัทเขาไปแล้วแอนก็พูดบอกว่า ถ้าจะแอนมาสำรองจ่ายยอดเกือบ 300,000 อย่างเงี้ยคนไข้ไม่มีตังค์หรอกนะคะไม่มีตังค์พอที่จะสำรองจ่ายแต่ถ้าให้ยังไงให้บริษัทประกันช่วยเช็คประวัติแอนให้เร็วที่สุดเพื่อที่แอนจะได้เคลมแฟกเคลมเลยเพราะ แอนรอไม่ได้แล้ว ก็สุดท้ายน้องเขาก็ยืนยันมาว่าก็ต้องบริษัทประกันไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบแต่ให้แอนสำรองจ่ายก่อนแล้วเขาจะมาเช็คประวัติแอนย้อนหลังอีกทีแอนก็เลยแบบ ไม่ละค่ะแอนก็เลยไม่ฝากชีวิตไว้กับบริษัทประกันอีกแล้วค่ะว่าถ้าประกันไม่โอเคแอนก็คงต้องย้ายโรงพยาบาล ตอนแอนก็เครียดแล้วค่ะ เครียดมากเลยจะไปที่ไหนหนอเพราะว่าแอนชอบโรงพยาบาลนี้และแอนก็เป็นคนไข้โรงพยาบาลแห่งนี้มาตั้งแต่โรงพยาบาลเปิดค่ะ แอนก็เลยแบบยังไงจะให้แอนไปไหนก็แบบเครียดเครียดมากช่วงสัปดาห์นั้นแอนเครียดมากโทรคุยกับเพื่อนที่กรุงเทพโทรคุยกับน้องโทรคุยกับหลายๆคนว่าแอนจะเอายังไงดีเพื่อนๆแอนเขาก็แนะนำแอนดีค่ะแต่แอนก็แบบแต่แอนก็ว่าเออเนาะ เพื่อนหลายๆคนอยากให้กลับไปผ่าตัดที่กรุงเทพ แต่เพื่อนอีกคนบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มันโควิดนะถ้าไม่เร่งด่วนจริงๆเขาไม่ผ่าตัดให้นะ แอนเนี่ยอยู่เชียงใหม่แอน safe แล้วแอนบอกเออใช่แฟนแอนก็ไม่อยากให้เข้ากรุงเทพให้แอนเลือกที่ผ่าตัดที่เชียงใหม่แอนก็ไล่ค้นดูค่ะก็ search ดูว่าจะไปโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลไหนแต่หลายๆโรงพยาบาลแอนค้นข้อมูลไม่ชัดเจนนะคะเรื่องคุณหมอเรื่องอะไรเงี้ย ซึ่งใจแอนอะเอนเอียงมาที่คุณหมอ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพอยู่แล้วเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์หมอแล้วมีแต่แบบคือมันจะมีอีกที่หนึ่งค่ะคือศูนย์ศรีพัฒน์ ศูนย์ศรีพัฒน์ก็คุณหมอจากที่เดียวกันนะคะคุณหมอจากคุณหมอทีมสวนดอกอาจารย์หมอเก่งๆทั้งนั้นเลย เช็คที่ข้อมูลต่างๆโรงพยาบาลในกรุงเทพต่างๆก็มีแพ็กเกจประมาณ 120,000 ประมาณแสนประมาณ 80,000 ว่าราคาโอเคมากเลยบอกหรือเราจะเข้ากรุงเทพหรือเราจะเราก็คิดกันอยู่นะคะ คิดกันอยู่ว่าเราจะเอายังไงแต่เพื่อนคนก็อยากให้แอนไปโรงพยาบาลรัฐบาลที่มีคลินิกพิเศษ ที่เพื่อนแอนรักษาอยู่เขาแนะนำก็อยากให้ไปตรงนั้นแต่แอนก็สองจิตสองใจค่ะเพราะบ้านแอนที่กรุงเทพอะ เป็นทาวน์เฮาส์ แต่ถ้าแอนผ่าตัดเสร็จแอนได้อยู่ชั้นล่างแฟนก็คงไม่สบายใจไม่อยากให้แอนอยู่ชั้นล่างก็อยากให้แอนก็คือสรุปแล้วคือที่บ้านที่กรุงเทพไม่เหมาะกับสภาพที่คนไข้ผ่าตัดจะอยู่อะค่ะก็เลยให้แอนกลับให้แอนก็เลยตัดสินใจว่าเราควรอยู่ที่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่หลังจากนั้นแอนก็เช็คดูว่าจะไปที่ไหนดี ก็เช็คที่ศรีพัฒน์เช็คที่แมคคอมิก แล้วก็ สุดท้ายจริงๆน้องพยาบาลก็โทรมาหาอีกครั้งหนึ่งว่า คุณผู้หญิงขา ถ้าคุณผู้หญิงไม่เคลมประกันแล้วน้องพยาบาลจะคุยกับผู้บริหารที่โรงพยาบาลให้อาจารย์หมอทำเอกสารได้ลองคุยให้คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสะดวกในราคานี้ไหมคะ ประมาณแสนครึ่งๆอะค่ะ แอนก็บอกแอนก็เทียบราคาดูแล้วถ้าแอนเข้ากรุงเทพ แอนดูของที่โรงพยาบาลหนึ่งก็ประมาณ120,000แล้วที่โรงพยาบาลมิชชั่นก็ประมาณแสนคือประมาณแสนแสนเล็กๆหรือใกล้ๆแสนหรือ120,000ประมาณนี้ค่ะ แอนก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าแอนยังอยู่ที่โรงพยาบาลเดิมที่แอน เคยผ่าตัดมาแล้วที่แอนเคยฝากชีวิตมาแล้วและอาจารย์หมอแอนก็ไว้ใจและแอนก็ happy มากกับโรงพยาบาลนี้และแอนมั่นใจเลยค่ะว่าแอนจะไม่เจ็บแอนจะไม่ปวดเพราะโรงพยาบาลกรุงเทพจะไม่มีความปวดเกิดขึ้นค่ะแอนมั่นใจมากแอนบอกแอนก็แบบแอน happy มากและแอนก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะว่าแอนไม่อยากไปโรงพยาบาลอื่นแอนไม่อยากเปลี่ยนโรงพยาบาลแอน happy กับโรงพยาบาลนี้ เพราะว่า ปีที่แล้วแอนก็ผ่าตัดเต้านมที่นี่แอนก็ happy แอนก็เลยคุยกับแฟนแอนว่าถ้าได้ในราคาถ้าสมมุติว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ โอเคมาในราคาที่เรารับไหวเราก็จะอยู่ต่อนะเพราะว่าแอนไม่ต้องขับรถไปกรุงเทพค่าใช้จ่ายก็พอๆกันแล้วไหนจะมากักตัวมาอะไรอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ในราคาที่เราเสียเพิ่มกว่านิดหน่อยหรืออะไรเงี้ยถัวเฉลี่ยไปมันโอเคกับเราและเราก็ happy ควรจะอยู่ที่บ้านเราที่เชียงใหม่ ก็สุดท้ายน้องพยาบาลก็โทรมาบอกว่าคุณผู้หญิงขาคุณหมอนายแพทย์ที่ดูแลไข้แอนนะคะท่านดูแลเคสแอนอยู่อยากจะเรียนสายด้วยค่ะ แอนก็ได้คุยกับท่าน ท่านก็คุยกับแอนว่า ตอนนี้เราทำราคาให้คุณผู้หญิงนะครับอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งเราไม่พูดถึงประกันกันแล้วนะคะประกันคือแอนก็บอกว่าแอนไม่คงไม่ใช้ประกันแล้วค่ะ แอนก็คงต้องจ่ายเองแล้วค่ะเพราะว่าแอนรอไม่ได้แล้วถ้าจะไม่รออีกรอแบบรอไปเรื่อยๆซึ่งแอนไม่รู้ว่า เขาจะโอเคหรือไม่โอเคแล้วถ้ายอดจำนวนเยอะๆให้แอนสำรองจ่ายเกิดเขาปฏิเสธมา ไม่ผ่านหรืออะไรยังไงที่เราก็ไม่รู้ แอนก็สู้แอนตัดสินใจว่าแอนมีกำลังเท่าไหร่แอนก็รักษาของแอนไปตามที่กำลังที่แอนมี คุณหมอก็บอกว่า อันนี้เดี๋ยวคุณหมอทำราคาพิเศษให้แล้วคุยกับท่านผู้บริหารแล้ว ราคาเท่านี้นี้ โอเคไหมครับแอนฟังราคาเลยโอเคค่ะงั้นเรานัดกันผ่าตัดได้เลย ก็แอนก็คุยกับคุณหมอนัดกันผ่าตัดในวันที่10ที่จะถึงเนี้ยค่ะ10 ตุลาคมค่ะเพื่อนๆ ก็รอดูต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไง ในคลิปของแอนไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครอะไรนะคะ ถ้ากระทบผู้ใดก็ขออภัยด้วยค่ะแต่คือเพียงแต่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้ให้เพื่อนทราบว่าถ้าเพื่อนๆไม่สบายอย่างแอนเราควรจะไปที่ไหนกันอันนี้วันนี้แอนขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์สมพงษ์นะคะแล้วก็น้องๆพยาบาลฝ่ายสูตินรีเวชโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่มากค่ะ ที่ดูแลคนไข้ทั้งจิตใจ และเอาใจใส่ทุกอย่างไม่ทอดทิ้งคนไข้ ช่วยหาทางช่วยคนไข้ทุกอย่าง ค่ะในวันที่ 10 ที่จะถึงวันที่ 10 ตุลาคมปี 64 นี้ที่จะถึงวันที่แอนเข้ารับการผ่าตัด แล้วเดี๋ยวยังไงแอนจะทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพไปให้เพื่อนดูอีกนะคะ แล้วเรามาอัปเดตอาการกันว่าเป็นยังไง แล้วหลังจากแอนคุยกันเรื่องอะไรต่อไปนะคะ อ๋อเพื่อนๆสงสัยว่า หลังจากที่แอนผ่าตัดมดลูกรังไข่แล้ว แอนจะทำยังไงต่อไป แอนคุยกับคุณหมอค่ะ คุณหมอแนะนำแล้วว่าต่อไปแอนต้องดูแลด้วยการใช้ฮอร์โมนค่ะ และแอนก็คงต้องดูแลคุณหมอสมพงษ์ต่อไปอะค่ะ เรื่องดูแลแอนฮอร์โมนแอนต่อไป แล้วเดี๋ยวแอนจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะสำหรับผู้หญิงวัยอย่างแอนนะคะ พออายุ 50 แล้ว เท่ากับเมื่อแอนตัดมดลูกและรังไข่ออกไปแอนก็เท่ากับเป็นผู้หญิงวัยทองเต็มๆเลยค่ะ แอนก็ต้องดูแลรักษาต่อไปเพื่อให้ชีวิตแอนสดใสมีคุณค่าไม่เป็นเหมือนกับ คุณหมอใช้คำว่า ต้นไม้แห้งเหี่ยวถ้าแอนไม่อยากเป็นคนต้นไม้แห้งเหี่ยวยังไงแอนยังอยากสดชื่นยังมีความสุขยังใช้ชีวิตที่มีความสุขไปไหนมาไหนได้ยังไม่เป็นเหมือนกับคุณยายแก่ๆแอนก็ใช้บำบัดด้วยฮอร์โมนฮอร์โมนอาจจะเป็นแบบแปะหรือเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาศึกษากันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าจะยังไง ให้แอนผ่านขั้นตอนการผ่าตัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ เพื่อนๆยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าข้อมูลแอนมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆผู้หญิงด้วยกันได้รับทราบได้ดูคลิปแอนด้วยนะคะ แอนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอให้สาวๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เข้มแข็งมีกำลังเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ